ขึ้นแล้วครับ โอ้โห
โอ้ย
โอ้โหสวยงามสวยงาม พอตรงเข้าโค้งนี่เราเล่นไม่ได้มากนักใช่ไหมลูกเนี่ยฮะต้องควบคุมครับจังหวะ
โอ้โหนี่เขาเบียด
จะครบรอบแล้วครับจะครบรอบแล้วครับ
มุมเลยอ่ะ
นี่เข้ารอบ2ครับ ลูกโป่งจะได้เกือบครึ่งทางแล้วครับ
อุ้ย โอ้ยเก่งว่ะ
ที่ยากมากนะครับ
โอ้นี่คือแชมป์เอเชีย โอ้โห พริ้วมากอ่ะ ดูดิ
โอ้โห จังหวะสับขานี่สวยมาก
แล้วในที่สุดเราก็คิดเกมหนึ่งได้เป็นเกมที่เราปรึกษากับพี่ๆที่อยู่ร้านขายกาแฟ
อ้าวแล้ว
จึงคิดค้นได้ภารกิจนี้มาครับทีมงานครับขอเข้าสู่ภารกิจสุดท้ายของกาฟิลครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก
ตรงนี้เขาเรียกว่าโบครับ จะเหมือน
คือเราจะ ไหลไปไหลมาในนี้ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
และนี่คือภารกิจที่เราคิดได้ครับ กระป๋องนม
คือ
ซึ่งพี่ๆร้านกาแฟให้มา
อ๋อนี่คือไปปรึกษาเขา
ปรึกษาเขา
เอา
สารแล้วก็ขอของเขาด้วย
ตรงๆนะเรานึกว่าแบบปุ๊บเดี๋ยวมีชาชักอะไรอย่างงี้ไม่เกี่ยวนะ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
โจทย์ของเราคือ
ร้านชา
น้องต้องโล้ไปโล้มาแล้วก็หยิบกระป๋องมาวางให้ได้ ตอนแรกมันอยู่ฝั่งนั้น3อันใช่ไหมครับ
ครับ
พอโล้ไปพี่จะหยิบให้1กระป๋องน้องต้องนำมาวางที่จุดนี้ฝั่งตรงข้าม
มาเลี้ยง
แล้วเรียงขึ้น
เป็นแนวตั้งเงี้ยเหรอคะ
เรียงขึ้น
คุณพระ
ใช่ครับ เนื่องจากว่าภารกิจนี้ไม่ง่ายเลย
ครับ
เราให้โอกาสน้องกราฟิล3ครั้ง
โอ้โหให้เยอะนะ
คือ เดี๋ยวผมเชื่อว่าเห็นแล้วจะรู้ครับมันมีความเร็วอะ
ใช่
โอ้แล้วมันต้องวางแม่นไง
จังหวะมันมีความเร็วต้องหยิบระวางด้วยความเร็วครับ
ต้องเป๊ะด้วยนะ
ใช่
ทีมงานครับขอชมความสามารถของกราฟิลครับ จังหวะนี้เขาสำคัญมากนะครับ ยังวางไม่ได้ครับ
อ๋อต้องโล้ไปก่อน
โลไปเรื่อยๆครับ วางแล้วครับ
โห ไอ้วางอันแรกยังไม่เท่าไหร่วางอันที่สองเนี่ยสิ
กระป๋องที่2 ครับ โอ้ยยังไม่ได้ครับต้องรอจังหวะครับ
เฮ้ยเกือบ
เฮ้ย
โอ้ย2ครับแต่ว่าหมิ่นไปหน่อยครับครั้งที่3ครับ
อ่ะ
ยังไม่ได้ครับ โอ้นี่ใช้แกนกลางลำตัวเยอะมากนะครับ โอ้ยยังไม่ได้ครับ
อุ้ยยัง
โอ้ยโอ้โห
โอ้โห
ทีมงานครับต่อเนื่องเลยครับ กระป๋องแรกยังไม่ได้ครับ จังหวะต้องพอดีครับ
ต้องจังหวะใช่
แล้วพื้นที่มันต้องอยู่ในนั้นนะครับ
ใช่ แล้วมันเร็วอ่ะ มันแรงเหวี่ยงอ่ะ
ได้หรือเปล่า
อ้าว
สอง
โอ้ยอัน
อุ้ย
สวยสวยสวย
นี้พอดีอัน
อันนี้
สวย
นี้พอดี
สวยอันนี้สวย อันนี้สวยลูก
ดีใจเลยครับดีใจเลยครับ
อันนี้ใช่อันนี้ใช่
กระป๋องที่3
เล็งไว้ก่อน
3
จังหวะยังไม่ลงตัวครับ
ไม่ได้ เฮ้ย เอ้าโอ้ย โอ้บิน
เด็กคนนี้ครับพอเขาฝึกพื้นฐานจากกีฬา inline speed skate เนี่ยก็พัฒนาไปต่อนั่นก็คือกีฬา
ครับ
Short track speed skate ค่ะ
short track speed skate เนี่ยนั่นก็คือว่ามัน
มันต้องเร็วกว่านี้
ต้องไปอยู่บนน้ำแข็งฮะ
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
ค่ะ
ไปดูกันว่าน้องพริ้วขนาดไหนครับทีมงานครับขอสัญญาณภาพครับ สนามที่เราไปคือ Imperial World Ice Skating ครับนี่คือทีมชาติฝึกซ้อมที่นี่
ค่ะ
ชุดเปลี่ยนไหมลูก
เปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนนะครับชุดต้องเปลี่ยนด้วย
เฮ้ย
ใส่แว่นมันมีประโยชน์ใช่ไหมลูกการใส่แว่นเพราะมันพื้นมันเป็นสีขาวฮะมันสะท้อนท่านคณะกรรมการครับสนามเนี่ยครับจะมีความต่างจากสนาม
ค่ะ
inline speed skate เมื่อสักครู่ตรงที่ว่าความยาวเขาเรียกว่าระยะทางใช่ไหมลูกระยะทางเท่ากับ
ค่ะ 111 เมตรค่ะ
สนามเนี่ยรอบหนึ่งคือ111 เมตรครับสิ่งที่เราท้าทายน้องมีนาคือที่ระยะทาง500
อืม
เมตรนั่นคือประมาณ4รอบครึ่ง
สี่รอบครึ่ง
และเวลาที่ใช้ในการจับคือเราจะไม่ใช้เวลาจับ
อืม
มา
ของเราระดับโลก
ธรรมดาไประดับโลกไปชมครับว่าทีมงานของซูเปอร์เทนคิดอะไรไว้ครับ
ค่ะ ครับ ค่ะ
ทีมงานครับต่อเลยครับ เครื่องจับเวลาของเราครับ ทีมงานของเราคิดค้นด้วยความคิดสร้างสรรค์ขั้นสุดยอดครับ
ครับมองด้วยความอะไรก็ไม่รู้
เดินแบบ อะไรโอ้โห
นี่
ทีมงานจะสูบ
มันทำหน้าภูมิใจทำไมอ่ะ
ทีมงานจะสูบครับไม่ได้สูบคนเดียวรุมน้องด้วยสูบเหนื่อยอีกคนนึงเปลี่ยนมือ
โธ่พ่อคุณเลือก
ครับ เอาตรงๆ
เดี๋ยว โกะเมื่อกี้ขอหน้าเมื่อกี้ขอหน้าเมื่อกี้ โกะทำไมเหมือนหน้าโกะผิดหวัง
พี่
ฮะ
เขาจะไปจดลิขสิทธิ์อยู่
ทำไมเหมือนผิดหวัง
พี่จะไปจดวันไหน บอกน้องด้วยเด้อ
ทำไมโก้จะขับรถชนคนไป
ทำไมอ่ะ
ไม่
เซ็นเหรอ
เดี๋ยว
ว่างไปกับพี่
ถามมีนาก่อนสายตาลูกหมายถึงอะไรนะลูก สายตาหนูมองทีมงานแล้วหนูรู้สึกว่า
จิบจอยค่ะ
ว้า
จิ๊บจอยฮะ
เจ็บใจ ชอบชุดทีมชาติจังเลย
สวยเนอะเดี๋ยวนี้ไม่ได้เชย
ทีมงานผมเล่นจริงจังนะครับผมบอกไว้ก่อน
ดูหน้ามันมั่นใจมากนะ
สวยว่าชุดอะ
โอ้ชุดสวยมากเลยครับ เริ่มแล้วครับ
โอ้โห
ไปครับ เต็มที่ครับเต็มที่ครับ โอ้โหนี่เร็วมากนะครับ โอ้โหมีนาเร็วมาก นี่คือจังหวะเข้าโค้งครับอ๋อนี่คือการ cross อ๋อเข้าโค้งขาต้องไขว้ครับ นี่รอบสองแล้วนะครับ โอ้โหมีนาเร็วมากเฮ้ยผมว่าเร็วกว่า
เร็วกว่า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 
inline นะเร็วกว่าเยอะเลยครับ
เร็วกว่าออโต้นะ
ทีมงานผมเริ่มจะหมดแรงครับ อะไรอะ อะไรอะ โอ้คนที่สามครับ
เรียกคนช่วย
ขอคนที่สามมาช่วยครับ
ดูแล
น้องมีนาเข้ารอบสี่แล้วครับ มีคนที่สามมาช่วยครับ
เลข
โกงเด็กอ่ะ
ต่อครับทีมงานสู้ๆครับทีมงานสู้ๆครับ ทีมงานสู้ๆครับ
เลข
ไปลูก
กำลังจะเข้าสู่รอบสุดท้ายครับ
ไปลูกไป
จะเข้าแล้วครับโอ้โหเรียบร้อยครับ
โอ้
500 เมตร ด่านแรกครับคือการกระโดดสูงที่ความสูง30 เซนติเมตร ต้นพร้อมนะครับ มาครับ โอ้โห นี่
ให้ทีมงานเอาไม้ขึ้นมาวางบนแท่นได้ไหมครับ ไม้แดงๆนะครับ
โจทย์นี้เป็นโจทย์ใหม่นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจให้เป็นโจทย์นี้นะครับพี่โก้ท้าสดๆนะลูก ไปครับ ด่านต่อไปครับทีมงานครับเป็นการกระโดดเรียกว่ากระโดดไกล อุปกรณ์มาครับ เราเห็นแล้วว่าน้องต้นกระโดดสูงได้ แต่กระโดดไกลจะได้หรือไม่ระยะที่ได้คือเกือบ80 เซนติเมตรนะลูก ไหวนะ
ไหวครับ
ไปประจำที่ลูก ไปครับ ลูกโป่งเพิ่มครับ
ยังอีกเหรอ
ระยะตอนนี้คือประมาณ 95 เซนติเมตรครับ ต้นทำยังไงก็ได้ครับกระโดดข้ามได้คือทำสำเร็จ ลองกะเองแล้วจะทำยังไงครับ มาครับ นี่คืออุปกรณ์ใช้ตรวจจับความเร็วครับ ท่านผู้การครับระยะทางจากจุดเริ่มต้นมาที่เส้นชัยเนี่ยคือ 40 เมตร น้องจะให้ขาเดียวครับ ยึกยัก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 มาเรื่อยๆครับโดยต้องทำเวลาให้น้อยกว่า 5.005 วินาที โจทย์นี้เราให้โอกาสน้องนันดา 3 ครั้งครับ ยากมากครับยากมาก โอกาสครั้งที่ 1 ครับมาชมครับ
ขาเดียว
ที่จุดเริ่มต้นกับจุดเส้นชัยนะครับอุปกรณ์จะมีเครื่องตรวจจับครับ นี่คือแม่นยำระดับมาตรฐานสากลครับ
ทรงก็ดี
ถ้าผ่านจุดนั้นคือสตาร์ทแล้วนะครับไปแล้วครับสตาร์ทครับ
ดี
มาแล้วครับ เวลา
ทำได้ไงอ่ะ
4.943 ครับ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยขนลุกอ่ะ
มองไม่ทัน
เดี๋ยวดูนันดา
ไอ้ยา
ถึงว่าทำไมดูหน้าไม่ค่อยดีใจครับไปชมภาพช้าครับ
เฮ้ยเราดูไม่ทันอ่ะโดนตอนไหนอ่ะ
จริงอ่ะ อ๋อนิดเดียวอ่ะต้น
นี่คือโดนไม่ได้เลยครับสัมผัสไม่ได้ครับสัมผัสคือฟาวครับ
โอ้โห
ครั้งแรกเวลาได้แต่ไปโดนกรวยครับกรวยแก้วครับครั้งแรกไม่ผ่านนะลูกเหลืออีก2ครั้งครับ
โอ้โห
คือโทษนะครับเรายืนขาเดียวดิ
ใช่
คือมัน
ลำบากเลย
ต้องโอ้โหแกนกลางลำตัว
ไม่แล้วไอ้กรวยต่อกรวยนี่มันก็แคบแคบนะ
นิดเดียวเองอ่ะ
เมื่อสักครู่เรา เรียนรู้จากสิ่งที่เราผิดพลาดไปเกิดอะไรขึ้นลูก
ก็ต้องพลาดตรงที่สะบัดค่ะ มันสะบัดแคบเกินไปค่ะ
อ๋อมันเลยไปใกล้ตัวกรวยนะลูกนะกรวยแก้วนะ
นิดเดียวไม่
โอกาสเลย2ครั้งนะสู้ๆนะสู้ๆนะโอกาสครั้งที่2ครับ
โอ้แต่นี่ก็เก่งแล้วนะ
เสียกำลังใจไหมลูก
ค่ะ
เสียนิดนึงนะต้องดึงกลับมาเร็วๆเนาะต้องดึงกลับมาเร็ว
สมาธิสำคัญนะเนี่ย
คือมันเร็วไง
พอผ่านจุดแรกครับเครื่องจะเป็นระบบออโต้ครับจะจับเวลาทันทีครับเส้นนั้นนะครับเขามีเซ็นเซอร์รออยู่
การหักขาในช่อง
ดูการหักขา ครูเนาะ ไปละ
จังหวะนี้ครับต้องเร่งครับต้อง speed สุดๆครับ
ไปลูกไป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 โดนแล้วไม่โดน
4.919
โดนไหม
เวลานี่เร็วกว่าครับ
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนโดนไหม
แต่ว่าดีใจดีใจดีใจ
ค่ะ
ช้าครับ
โอ้ยนี่คือภาพช้าแล้วนะนี่นะ
ทำได้ไงอ่ะ
เร็วมาก
เฮ้ย
ไม่โดนเลยครับ
เฉียบขาด
ขอบคุณค่ะ
ไม่แต่เฉียวอ่ะ
ไม่มีโดนเลย
ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ